คุณชื่อโนอาใช่ไหมครับทันทีที่ได้ยินเสียงนั้นโนอาก็รีบเงยหน้าขึ้นมองเหนือศีรษะของเธอมีเพียงใบไม้และกิ่งไม้ที่แห้งเหี่ยวเท่านั้น ฟังจากที่วูตงพูดแล้วคุณสมบัติของคุณดีมากคราวนี้เสียงมาจากด้านหลังของโนอา หนึ่งโนอาหันหลังกลับโดยไม่รู้ตัวและเห็นเพียงประตูเหล็กโดดเดี่ยวบาน ก็พอใช้ได้เสียงยังคงดังมาจากด้านบนคราวนี้โนอาค่อยๆหันศีรษะไปสายตาจับจ้องไปที่ต้นไม้ด้านข้างและเห็นวัยรุ่นผมดำคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น เด็กชายคนนั้นดูอายุเพียงห้าหรือหกขวบเท่านั้นเขาสวมเสื้อแขนสั้นสีดำและกางเกงขาสั้นบนใบหน้าหล่อเหลาของเขามีดวงตาคู่หนึ่งที่ลึกราวกับหลุมดำกำลังจ้องมองมาที่นี่ ผู้ชายคนนี้เหรอเป็นไปได้ไหมเมื่อมองดูเด็กชายคนนี้โนอาก็เดาได้ในใจทันที ผมชื่ออิลูมิคุณรู้จักผมไหมเด็กชายกระโดดลงจากต้นไม้และเดินตรงไปยังดวงตาของโนอา เป็นเขาจริงๆนะเมื่อได้ยินคำพูดของเด็กชายโนอาก็ยืนยันสิ่งที่คาดเดาไว้ในใจเด็กชายตรงหน้าเขาคือบุตรชายคนโตอิลูมิคู่ปราบศัตรูชาวฮากา ช่วงเวลาที่ฉันเดินทางไปนั้นเป็นช่วงต้นยุคสมัยและอิลูมิผู้ทรงพลังคนนั้นก็ยังเป็นเพียงเด็กอยู่เลย โนอาคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่คำตอบที่ออกมาจากริมฝีปากของเขาก็ไม่ได้ช้าเขาจึงส่ายหัวก่อนแล้วกล่าวอย่างสุภาพว่าข้าไม่รู้จักท่านมาก่อนเลยสวัสดีตอนเย็นครับท่านอาจารย์อิลูมิเจ้าเดาออกไหมว่าข้าเป็นใครอืมเดาไม่ยากหรอกเพราะว่าเหล่าภูตน้อยที่ปรากฏตัวที่นี่ได้นั้นล้วนแต่เป็นคนที่เอาชนะศัตรูอย่างพวกฮากาได้ทั้งนั้นยกเว้นแม่บ้านเมื่อเห็นว่าโนอาเดาตัวตนของเขาออกแล้วอิลูมิก็ไม่ได้แสดงอาการอารมณ์เสียอะไรมากนักเขาเดินช้าๆไปหาโนอาเงยหน้ามองพี่ชายที่อายุมากกว่าตนเองสิบปีแล้วพูดว่าคุณไม่สงสัยบ้างเหรอคุณหมายความว่ายังไงโนอามองเขาร่างกายทรุดลงเล็กน้อยและอยากจะย่อตัวลงเพื่อพูดคุยกับเขา นิ้วหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าโนอาสีหน้าของอิลูมิเริ่มหม่นหมองลงเล็กน้อยในขณะนั้นและดวงตาของเขาก็คมกริบขึ้น หยุดขยับได้แล้วฉันเกลียดที่คนอื่นปฏิบัติต่อฉันเหมือนเด็กเมื่อมองไปที่อิลูมิซึ่งแสดงออกถึงเจตนาฆ่าอย่างโจ่งแจ้งโนอาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนจะตั้งสติและพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่าผมเข้าใจแล้วถึงแม้เขาจะมีอายุเพียงไม่กี่ปีแต่เขาก็มีพลังในการป้องกันระดับนี้แล้วและคนที่เอาชนะศัตรูชาวฮากาได้นั้นน่ากลัวมาก เมื่อเห็นโนอายืนตัวตรงอีกครั้งสีหน้าของอิลูมิก็กลับมาเป็นปกติเขายิ้มและพูดว่าเมื่อกี้คุณยังไม่ได้ตอบคำถามของผมเลยคุณหมายถึงการกระทำที่คุณเพิ่งเปลี่ยนตำแหน่งไปใช่ไหมเมื่อโนอาพยักหน้าร่างของอิลูมิก็หายไปในทันทีและมีเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังโนอาว่าเจ้ายังไม่เริ่มเรียนวิชาศาสตร์นี้อีกหรือเมื่อโนอาหันกลับไปมองชายหนุ่มที่พิงอยู่กับลำต้นไม้ดวงตาของเขาก็หดเล็กลงเล็กน้อย เมื่อกี้อิลูมิอยู่ตรงหน้าเขาเลยแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็รอจนกระทั่งเขาเปล่งเสียงออกมาถึงได้รู้ว่าอิลูมิอยู่ด้านหลังเขา นี่เป็นก้าวที่มืดมนใช่ไหมไม่น่าแปลกใจเลยที่การเอาชนะศัตรูและตระกูลฮากาจะทำให้พวกเขากลายเป็นตระกูลนักฆ่าที่มีชื่อเสียงบนแผ่นดินใหญ่เทคนิคนี้ช่างน่ากลัวจริงๆและไม่มีความสามารถในการควบคุมจิตใจเทคนิคนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนหวาดกลัวแล้ว คุณอยากเรียนไหมผมสอนคุณได้นะหมายความว่าอย่างไรโนอาไม่เข้าใจคำพูดของอิลูมิหมอนี่ว่างขนาดนั้นเลยเหรอตอนที่ดูอนิเมะครั้งแรกรู้สึกว่าการฝึกฝนเพื่อเอาชนะศัตรูอย่างฮากาเข้มข้นมากเขายังมีเวลามาสอนวิชาลับอีกเหรอคิดไอเดียนี้ขึ้นมาได้ยังไงกันเป็นการแลกเปลี่ยนและแล้วในขณะที่โนอารู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลอิลูมิก็พูดขึ้นอีกครั้ง คุณต้องเล่าประสบการณ์ที่คุณได้เรียนรู้การอ่านให้ฉันฟังหลังจากฟังจบโนอามองอิลูมิด้วยสีหน้าพูดไม่ออก ช่วยเล่าประสบการณ์การเรียนอ่านหนังสือของฉันให้คุณฟังหน่อยได้ไหมคะฉันเพิ่งรู้จักกับเนียนได้ไม่ถึงวันเองจะมีประสบการณ์อะไรได้ล่ะคะถ้าอยากเรียนอ่านหนังสือทำไมไม่มีใครสอนฉันอีกเยอะแยะล่ะคะทำไมถึงมาขอให้ฉันสอนล่ะคะฉันได้ยินมาว่าเมื่อคืนคุณเพิ่งเรียนรู้เรื่องจิตฉันคิดว่าคุณยังไม่เชี่ยวชาญในการใช้มันมากนักตราบใดที่คุณบอกฉันถึงวิธีการตื่นรู้และวิธีการใช้สติเพียงแค่สองข้อนี้ฉันก็จะเข้าสู่ความมืดมิดได้ฉันจะสอนคุณว่านอกเหนือจากก้าวแห่งความมืดมิดแล้วยังมีอวัยวะต่างๆด้วยดังนั้นคุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานนั่นคือเพลงแห่งแขนขาเหรอกลอุบายที่ฉียาใช้เล่นกับประธานนั้นดูน่าทึ่งมากทีเดียวแต่ฉันเองก็ไม่มีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ฟังหรอกฉันบอกได้แค่ว่าฉันสามารถปลุกพลังความคิดของตัวเองได้หลังจากโดนหมัดของอาชิวเท่านั้นเอง นั่นคือความสามารถในการอ่านของข้าอาจารย์อิลูมิขณะที่โนอากำลังจะอธิบายเขาก็หยุดชะงักไปทันทีเพราะในขณะนั้นเองความคิดหนึ่งก็แอบวกเข้ามาในใจของโนอา ทำไมอิลูมิถึงมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้ตัวเองยังไม่นับคนอื่นๆที่เอาชนะศัตรูอย่างฮากาได้แม้แต่หอวุถงก็มีความเชี่ยวชาญในการใช้สติสูงมากถ้าอิลูมิอยากเรียนจริงๆการไปหาพวกเขามันไม่ถูกต้องแล้วทำไมเขาถึงมาหาตัวเองหรือจะมาทดสอบว่าฉันเชี่ยวชาญการอ่านจริงๆหรือเปล่าไม่อิลูมิไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยดังนั้นถ้าไม่ใช่เพราะความเย้ายวนใจเว็บไซต์ ยู ยู reading w w w คันชู ดอท คอม ก็คงบอกได้ว่าอิลูมิอยากเรียนรู้เกี่ยวกับความสามารถในการอ่านจริงๆแล้วทำไมเขาถึงไม่ไปหาอาจารย์บูตงและคนอื่นๆล่ะมีเพียงสองความเป็นไปได้เท่านั้นอย่างแรกคือเขาไม่เต็มใจอย่างที่สองคืออาจารย์บูตงไม่ต้องการสอนเขาหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือพวกเขาไม่ต้องการสอนเขาในเวลานี้ พูดกันตรงๆความสามารถในการอ่านนั้นแท้จริงแล้วเป็นการแสดงออกของเจตจำนงเมื่อคนเราอยู่ในวัยรุ่นจิตใจยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่หากความสามารถในการฝึกฝนจิตใจไม่เอื้อต่อการเติบโตในช่วงเวลานี้การฝึกฝนความสามารถทางจิตใจในวัยที่เหมาะสมเท่านั้นจึงจะเกิดผลดีที่สุด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้โนอาก็รู้สึกหนาวสั่นไปทั่วทั้งตัว ตอนนี้เขาค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าเหตุผลที่อิลูมิไม่ได้ไปเรียนความสามารถในการอ่านจากบูตงนั้นเป็นเพราะอิลูมิยังไม่เหมาะสมที่จะเรียนความสามารถนั้นในเวลานี้และเป็นไปได้ว่าทั้งบูตงและคนที่ปราบศัตรูฮากาก็ไม่ได้สอนเขาด้วยซ้ำว่าเขามีความสามารถในการคิดแต่เนื่องจากอิลูมิไม่รู้ว่าเขาเรียนมาจากไหนและรู้เพียงว่าเขาได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความสามารถทางจิตที่เพิ่งตื่นขึ้นมาจึงพบว่าตัวเองต้องการใช้ประโยชน์จากมันก่อนที่จะรู้ว่าประตูภายในนั้นเปิดออกเขาจึงต้องเรียนรู้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการอ่านเสียก่อน ถ้าหากผมเผลอพูดออกไปเมื่อกี้และทำให้แผนการเอาชนะพวกฮากาของศัตรูเพื่อเลี้ยงดูลูกๆต้องล้มเหลวผมเกรงว่าผมคงจะไม่โชคดีกว่านี้เสียอีก ส่วนอิลูมิเขาได้รับโทษเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคืออิลูมิรู้ดีว่าหากเขาบอกเรื่องความสามารถในการอ่านของตนเขาจะต้องถูกลงโทษแต่ถึงกระนั้นอิลูมิก็ยังคงมาหาเขาและใช้ก้าวเดินและแขนขาที่มืดมิดเป็นเครื่องต่อรองจงใช้ความอยากรู้อยากเห็นและความโลภเพื่อบรรลุเป้าหมายของตน ส่วนชะตากรรมในอนาคตของเขาเห็นได้ชัดว่าอิลูมิไม่ได้คำนึงถึงเลยสำหรับเขาแล้วเขาเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะได้รับความรู้เกี่ยวกับความสามารถนั้นเท่านั้น เด็กคนนั้นแย่มากเลยน้อยโนอาซึ่งเข้าใจเรื่องข้อต่อต่างๆดีแล้วรู้สึกเพียงแค่หนังศีรษะชาเล็กน้อย พูดต่อไปอีกเหรอทำไมไม่เล่าให้ฟังล่ะว่าความสามารถในการคิดของคุณตื่นขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อเห็นว่าโนอาพูดตะกุกตะกักเขาก็ตกใจขึ้นมาทันทีอิลูมิขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจและเร่งเร้า พูดถึงเรื่องขนแกะแล้วฉันไม่อยากตายเลยในตอนนี้โนอาตัดสินใจแล้วและจะไม่บอกข้อมูลใดๆเกี่ยวกับความสามารถในการอ่านของเขาให้อิลูมิฟัง ฮ่าฮ่าท่านอาจารย์อิลูมิความสามารถในการคิดนี้จะตื่นขึ้นได้ก็ต่อเมื่อถึงวัยหนึ่งเท่านั้นตอนนี้ท่านยังเด็กอยู่รออีกสักสองสามปีด้วยคุณสมบัติของท่านการปลูกความสามารถในการคิดจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอย่างไรก็ตามโนอายังคงต้องทำอะไรบางอย่างที่สำคัญอยู่ลูกชายคนโตที่อยู่ตรงหน้าเขาคือลูกชายคนโตของตระกูลฮากาผู้ปราบศัตรูแม้ว่าเขาจะยังเป็นเด็กแต่ก็ทำให้โนอารู้สึกอิจฉาเล็กน้อยนับประสาอะไรกับอิลูมิที่เติบโตขึ้นในอนาคตเขาไม่อยากให้อิลูมิเกลียดตัวเองเพราะเรื่องนี้ อิลูมิเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับแสดงสีหน้าที่ไม่คาดคิดออกมาดูน่ารักนิดหน่อย หืมเป็นเพราะอายุหรือเปล่าครับท่านอาจารย์อิลูมินี่คือสิ่งที่ผมได้ยินมาจากผู้ดูแลที่ทรงพลังมากท่านหนึ่งไม่มีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอนโนอาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว หลังจากได้ฟังคำพูดของโนอาอิลูมิก็ก้มหน้าลงและพึมพำว่างั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาไม่สอนฉันเป็นเพราะอายุของฉันใช่ไหมไม่ว่าคุณจะชั่วร้ายแค่ไหนลูกของคุณก็เป็นแค่เด็กในตอนนี้แค่พูดคุยกันและเชื่อในสิ่งนั้นนอกจากนี้สิ่งที่ฉันพูดไปก็ไม่ได้หลอกลวงคุณไปบ้างการที่คุณเรียนรู้การอ่านตอนนี้ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคุณแต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับฉันเช่นกันถ้าคุณอยากเรียนรู้การอ่านรออีกสักสองสามปีแล้วค่อยหาครอบครัวของคุณมาเรียนรู้ด้วยกัน เมื่อเห็นว่าอิลูมิเชื่อคำพูดของเธอโนอาก็ยิ้มอย่างมีชัยในใจ คุณไม่ได้โกหกฉันใช่ไหมในขณะนั้นเองอิลูมิเงยหน้าขึ้นมาทันทีดวงตาของเขาสบกับดวงตาของโนอาเมื่อถูกอิลูมิจ้องมองหัวใจของโนอาก็สั่นสะท้านแต่เขากลับพูดไม่หยุดแน่นอนครับท่านอาจารย์อิลูมิถ้าไม่เชื่อก็ไปถามเมลกาหรือคุณมูตงดูได้ครับขณะที่กำลังพูดอยู่สายตาของโนอาก็จ้องมองไปที่อิลูมิอยู่ตลอด หลังจากจ้องมองโนอาอยู่ครู่หนึ่งอิลูมิก็หรี่ตาลงเขาหันหลังกลับและพูดประโยคหนึ่งว่ามันน่าเบื่อจากนั้นเขาก็หายไปจากสายตาของโนอา หลังจากอิลูมิหายตัวไปสักพักโนอาก็ถอนหายใจออกมาช้าๆคือโชคดีที่ฉันหัดอ่านหนังสือออกแถมยังออกกำลังกายมาหนึ่งเดือนด้วยไม่งั้นเขาคงจ้องฉันอยู่อย่างนั้นฉันเกรงว่ามันจะชัดเจนมากโนอาพึมพำดวงตาของเขาเป็นประกายอยู่ตลอดเวลาตอนนี้อิลูมิเหมือนจะมีอายุแค่ห้าหรือหกขวบแต่แม้แต่โนอาที่เชี่ยวชาญด้านการอ่านในตอนนี้ก็ยังไม่กล้าพูดว่าเขาจะเอาชนะอิลูมิได้หรือถ้าเป็นการเผชิญหน้ากันอิลูมิก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโนอาแน่ๆแต่คุณก็รู้ว่าอิลูมิเป็นนักฆ่าด้วยท่าก้าวแห่งความมืดเขาสามารถโจมตีโนอาได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะกินนอนหรือแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำตราบใดที่โนอาไม่อยู่หรือโจมตีไม่ทันผลที่ตามมาก็คือความตาย ในตอนนี้อิลูมิก็ยังคงเป็นเช่นนั้นและไม่ต้องพูดถึงพลังอำนาจมหาศาลของอิลูมิเมื่อเขาเติบโตขึ้นและเรียนรู้ที่จะอ่านออกเขียนได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนั้นโนอารู้สึกเหมือนมีภูเขาแห่งความกดดันกดทับอยู่ด้านหลังเขา ถึงแม้เขาจะเป็นพ่อบ้านที่ปราบศัตรูฮากาได้โนอาก็รู้ดีว่าพ่อบ้านที่ว่านั้นก็ไม่ต่างอะไรจากตัวประกอบในโลกของนักล่าเช่นนี้ไม่มีกำลังมากพอและไม่มีทางที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตนเองได้ผู้ที่ปราบศัตรูฮากาได้ต่างก็ฉวยโอกาสแอและทิ้งเขาไป โนอาไม่อยากเป็นแบบนี้แน่นอนจงแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งกว่าอิลูมิแข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้ชาวฮากาอิจฉาเขาแข็งแกร่งมากจนสามารถละทิ้งบทบาทของแม่บ้านและออกไปสู่โลกภายนอกได้ด้วยความสมัครใจขณะที่คิดอยู่นั้นหัวใจของโนอาก็ลุกโชนด้วยความปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้น คุณฉลาดหลักแหลมมากผมประหลาดใจอีกแล้วทันใดนั้นก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งดังมาจากด้านข้าง เมื่อได้ยินเสียงนี้เปลวไฟในหัวใจของโนอาก็ลุกโชนขึ้นทันทีเขารู้แล้วว่าใครมา เขาหันศีรษะไปทางต้นเสียงช้าๆสวมชุดทักซิโดยืนตัวตรงขณะที่พ่อบ้านร่างท้วมสวมแว่นตายืนอยู่ข้างๆในเวลานั้น เป็นคุณอีกแล้วเหรอเป็นผีหรือเปล่าทำไมฉันถึงเห็นคุณอยู่ทุกที่เลยแล้วยังมีอีกเหรอวูตงเพิ่งมาอยู่ที่นี่เหรอหรือเขาอยู่ตั้งแต่ตอนที่อิลูมิปรากฏตัวในกรณีนี้เมื่ออิลูมิถามฉันเขาไม่ได้ออกมาห้ามแต่กลับเฝ้าดูอยู่แบบนี้ถ้าฉันเผลอบอกข้อมูลของเนียนให้อิลูมิรู้หรือพูดไปครึ่งทางเขาอาจจะโผล่มาแล้วฆ่าฉันก็ได้ความคิดหนึ่งแอบวบเข้ามาในใจของโนอาถ้าคุณพูดอะไรที่ไม่ควรพูดในตอนนั้นหัวของคุณก็คงไม่อยู่บนคอแล้วนี่เป็นความประมาทของผมผมไม่ได้บอกคุณเรื่องนี้ขอโทษด้วยวูตงกล่าวอย่างใจเย็น ไม่น่าแปลกใจเลยถ้าคุณรู้สึกเสียใจคุณควรออกมาหยุดมันให้เร็วกว่านี้และคนอื่นก็ได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วแน่นอนว่าไม่มีใครในชนะศัตรูชาวฮากาดีเลยสักคน เปลือกตาของโนอากระตุกอย่างรุนแรงทีที่ที่วูตงเด็กคนนี้มีศักยภาพจริงๆดูแลเขาให้ดีนะร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นจากด้านหลังวูตง หลังจากเห็นภาพนั้นชัดเจนโนอาก็กลั้นหายใจไม่ได้นี่คือหญิงสาวร่างสูงสวมชุดเดรสยาวสีขาวมีลูกไม้สีขาวที่คอเสื้อและสวมหมวกสีขาวประดับดอกกุหลาบอยู่บนศีรษะดวงตาของเธอถูกปิดบังด้วยดวงตาอิเล็กทรอนิกส์เผยให้เห็นเพียงผิวขาวเนียนจมูกโด่งและริมฝีปากสีเชอรี่ที่ทาลิปสติกแม้จะมองไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดแต่ก็รู้สึกได้ว่าแต่ก็รู้สึกได้ว่านี่คือหญิงสาวที่งดงามอย่างยิ่ง คิเคียวโซดิชื่อนั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของโนอาทำร้ายภรรยาของผู้นำตระกูลฮากาฝ่ายศัตรูและมารดาของอิลูมิ เนื่องจากรูปลักษณ์และบุคลิกที่บิดเบี้ยวของกิจูนั้นน่าประทับใจมากโนอาจึงนึกถึงผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเมื่อครั้งที่เขาเฝ้าดูนักล่าเต็มเวลาดังนั้นเมื่อกิจูปรากฏตัวโนอาจึงจำเธอได้ทันที สรุปแล้วที่โจอยู่กับเขาเมื่อกี้นี้เหรอไม่แปลกใจเลยที่ต้นฟีนิกซ์ไม่ปรากฏตัวทันเวลาน่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้แหละที่อยากรู้ว่าฉันจะบอกอิลูมิเรื่องความสามารถในการอ่านของฉันหรือเปล่ากำลังทดสอบฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยการทดสอบที่สำคัญต่อชีวิตแบบนี้มันมากเกินไปแล้วครับคุณผู้หญิงวูตงหันหลังกลับและโค้งคำนับอย่างเคารพ ถึงอย่างนั้นก็ตามในชาติก่อนฉันเคยเห็นการคาดเดาที่ไร้สาระมากๆว่าหญิงผมสีเงินอย่างชิยาคือทายาทตัวจริงที่จะปราบศัตรูอย่างฮากาส่วนหญิงผมดำอย่างอีฮอลูมิก็คล้ายกับแม่บ้านตรงหน้าฉันมากคุณวูถงคงไม่ต้องอายอะไรกับผู้หญิงคนนี้หรอก เมื่อมองไปยังวูตงและชิโจที่อยู่ตรงหน้าโนอาก็คิดในใจร้ายมาก